นะ ของจริง กอเลียส ใช่จริงด้วย วิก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 ตุ้มมาอีกแล้วตุ้มเอาตรงนี้ไปก่อนเลย วีลาไกกรรม และผมมีตัดเรื่องตั้งแต่ต้นเกมครับผม ระเบิด อาฮือ double kill แบบชิวๆ มานะครับกด ulti อีกแล้วจังหวะนี้น็อกตัวเลือดน้อยกูไปจริงๆแอร์เด็ดลูกพ่อได้ข่าวว่า นี่ shutdown นี่ได้ข่าวว่ารวย carry เลยครับ ไหนๆเคก็มากลางแล้วเขาต้องลงมาด้วยเนี่ย ฮึบวิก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 ตุ้มตุ้มเราไฟเยอะกว่า เราไฟเยอะกว่าเพื่อน ตุ้มระเบิดปืนใหญ่อาร์เซนอล Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @line golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับ Max Off Lane อีกแล้วนะครับในเมื่อ เคนหลุดนะครับผมไม่อยากให้ทีมเล่นยากก็เลยต้องหยิบ Max Off Lane มานะครับ ประมาณนี้แล้ว วันนี้เราเจอ เขาเรียกว่าผมเล่นมาตั้งแต่แรกๆก็รู้จักเลยนะครับทีมเบคอน เจมโคนะครับช่วงนั้นเขาเล่นแบบว่าบัตเตอร์ไฟ นาคอสอะไรเงี้ยโอ้โหเทพมากนะครับ นี่เขาเล่นเป็นซิลนะครับผมอ่ะช่วงแรกเราอัพ skill 1แล้วก็รอเคนโผล่นะครับ อัพอ้าวอัพหนึ่งมาอย่างงี้หรือว่าจะอัพสองเพื่อน ไกลกรรมไกลกรรมแล้ว โอ้มโกโก้คลันช์ คือถ้าเคนมันก็เหมือนแบทแมนนะเพื่อนๆถ้าตอนนั้นนะ ให้อัพสองนำใช่ไหมแล้วก็ปาบูมแมลงอ่ะแบทแมลงนะครับแล้วก็ต่อยฮีโร่ก็เน้นต่อในช่วงแรกไป พออัพ skill 2มาก่อนนะถ้าเลเวล1ถ้าเล่นแบทแมนนะประมาณนั้นนะครับถ้ามันอัพ skill 1แบบเมื่อกี้ มันไม่มี stun ไม่มีแบบดูดเลือดคืนอะไรเงี้ยskill 2ของแบทแมนมันสามารถ ฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับ นี่ก็เขาน่าจะพลาดไป มาอีกแล้วโอ้โห อายา อายา มันเหมือนตาของสไปเดอร์แมนมากกว่าว่ะ จริงไอตาข้างบนกระพริบกระพริบอะ เคลียร์เลนครับเดี๋ยวเรา save นิดนึงนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าซิลจบบนแล้วไปไหนนะครับ เปิดเลยละกันอ้าวอยู่ด้านล่างครับแล้วเคนไปเติมไปด้วยผมต่อเคนไปก่อนละกัน วิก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 ตุ้มมาอีกแล้วตุ้มเอาตรงนี้ไปก่อนเลย ลีลาไกลกรรม และผมมีตัดเรื่องตั้งแต่ต้นเกมครับผม ระเบิด อาฮือ double kill แบบชิวๆ ถอยครับน่าจะหมดละเฮ้ย ชิบหายแล้วไม่หมดว่ะเพื่อนเอาเลย นั่นแหละแปะระเบิด แล้วเคนล่วงลงไปนะครับแอนเนต flicker มายัด skill 1เอ้ยยัด skill 2นะครับไม่ได้นานแล้วแล้วจังหวะนี้นาเล่นนาคอสอะไรของกูวะเนี่ยมาหลอกล้อป้าครับ มันมาก fight นี้ แลกกันไปแลกกันมาตอนแรกก็แบบจะกลับแล้วนะครับแม่งก็ไปเสียตัวนู้นผมจะเข้าตัวนู้นเคนก็มาเติมผมเรียบร้อยนะครับแล้วโจ๊กเกอร์ก็เก็บเคนไปไม่ผัดกันแลกกันนะครับโคตรมัน ตอนที่ ถ้าเห็นตาเนี่ย เราหลบเลยนะครับในเลนเราอาจจะ trade เขายากหน่อยเขามีดูดเลือดนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าเรามีตัดเลือดในตัวนะพวกกด ulti ปุ๊บเราก็สามารถตัดเลือดของลอเรียวได้แล้วสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ไปจริงๆอะไรเงี้ยอยากช่วยเพื่อนตัดเลือดด้วยก็กด ulti ไปนะครับ แล้วก็แบบแอบล็อก carry เผื่อแบบให้เขากลัวหน่อยแค่นั้นก็พอนะ มานะครับกด ulti อีกแล้วจังหวะนี้ล็อกตัวเลือดน้อยกูไปจริงๆแอเด็ดลูกพ่อได้ข่าวว่า นี่ shutdown นี่ได้ข่าวว่ารวย ขอรวยเลยละกัน ถอยนะเพื่อนขอบคุณครับอันนี้เพื่อนมารับให้นะครับ ฮันแน่ เคนเดินมาไวจริงๆนะเนี่ย รองเท้าบุญรองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าแว้นนะครับเดินไวเดินไว โอเคอย่างนี้เรากลับเลนก่อนดีกว่านะเพื่อนๆ คิดว่าตอนนี้ไม่น่ามีอะไรทำเดี๋ยวผมไม่กลับแบบตอนแรกแล้วผมไม่อยู่แบบตอนแรกแล้วแม่ง เสียนู่นเสียนี่เสียเยอะนะครับ เดี๋ยวเกมแม่งพลิก ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่นะ score kill 6-5นะครับ ผมเน้นแบบกด ulti แล้วก็ไปเติมเพื่อนเลย แล้วก็จะเน้นแบบ ถ้าเคนมันหายไปนานนานอ่ะผมจะกด ulti เลยเว้ยถ้ามันหายไปนานเกินนะผมจะกด ulti เพื่อให้แบบเฮ้ยเคนไปแล้วนะ เพราะแบบเนี้ย support แม่งออกดวงตาถามว่าประมาณ late อ่ะพอได้อยู่เว้ยแล้วแบบรีบฆ่ามันช่วงต้นเกมแม่งแวบไปแวบมาน่ารำคาญนะครับ โอเคกลางให้เพื่อนครับตอนนี้ไฟล่างเยอะนะครับเคนอยู่ด้านบน ผมต้องเปิดเคนอยู่ตรงนี้แล้ว carry เลยครับ ไหนๆเคนก็มากลางแล้วเขาต้องลงมาด้วยเนี่ย ฮึบวิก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 ตุ้มตุ้ม มานี่ ตุ้ม อะ เก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อย เนี่ยไฟโหนกลับหลังเฉย ว่าไงจ๊ะเคน ตัดเลือดมาให้หมุนซะได้ดีอ่ะจอช อะ เฮ้ยแรงจังอ่ะดีนะเพื่อนผมเก็บให้ น่าจะรอดอยู่นะครับหมาป่า แม่คุณละลุ้นตัวโกงไปด้วยอุ้ยแล้ว flicker ตามก็จังหวะนี้ skill หนึ่ง เกินนี่แอนเน็ต support จริงปะเนี่ย
ถูกโจมตี รวมตัว
ตึงจ้าด30กว่าดาวตอนนี้อยู่ประมาณ36ดาวนะเพื่อนไม่ตึงจ้าด เดี๋ยวใกล้จะไป Supreme แล้วเดี๋ยวเจอกัน Supreme วิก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  Supreme ว้า เอาดีวะเอา carry แล้วกัน บอกเลยเข้าสุดแบบสุดบ่อเพื่อนลดเลือดให้แล้วตุ้มโกโก้คัน อาฮือกูตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนๆเล่นแม็กเนี่ย มันเป็นตัวพีชีพถ้าเราแลก carry ได้ carry มันคือตัวแบกเว้ยตัวแบกที่มี damage เยอะประมาณแบบถ้าปล่อยมันไว้ใน fight อ่ะมันก็จะลำบากใช่ไหมสมมุติเราล้วง carry ได้อ้าวจบนะครับผมใน carry เราก็จะได้เล่นประมาณนี้ ไงเราก็แรกๆไปผมคิดว่าคุ้มแล้วแลก carry ได้ก็คุ้มแล้วนะครับ ดูด้วยดูแพนด้าจังหวะนี้ โหดจัด มาตอนนี้ได้ Broken Spear บวกกับ Agony นะครับสองชิ้นนี้ผมเอามาแก้ทางตัวบางแล้วก็ไอ Agony เนี่ย มันเผาตัวบางได้โคตรแรงเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะจับตอนที่กด ulti ให้ดูนะอย่างถ้าผมเดี๋ยวผมจะจับเคนเพราะรู้ว่ามันจะเผาได้ถึงครึ่งหลอดหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นคลิปก่อนเนี่ยผมเผาพวก carry ครึ่งหลอดเลยนะเว้ยอันนี้เรื่องจริง มันเผาครึ่งหลอดเลยแต่พวก fighter น่าจะไม่ถึงแต่น่าจะเจ็บอยู่นะพวกตัวบางพวก assassin อะไรเงี้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แรกๆก็ผมชอบ2เจาะของแม็กซ์มากกว่าหลังๆก็ ถ้า fight ไกลๆหรือว่าไม่ได้เติมอะไรเงี้ยก็ออก Agony มาเพื่อให้เผาฝั่งตรงข้าม มันก็จะสนุกในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ2เจาะก็จะแรงไปเลยอันนี้ก็จะแรงแบบเผาๆไป ประมาณนี้นะครับ ไปเรา
ระวัง Dark Slayer ให้
patch นี้ผมหยิบแม็กค่อนข้างเยอะนะ patch ก่อนผมไม่ค่อยจะหยิบเลยนะ เรียกว่าน่ารำคาญนะเคนอะ มาแอบก่อนทำทรงว่าเอ้ยเดี๋ยวแม็กมันคงบินมาเติมไม่เอาดีกว่าเคลียร์เลนกลางครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ฟิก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  ฟิกฟิก ฮันแน่ฮันแน่ เรียบร้อย อาเฮือหลุดเฟรม มีคนหลุดรีบจับเลยครับนายนี้กูตาย คนเรามันมีพลาดกันบ้าง แล้วพลาดน้อยๆอันนี้พลาดไปแล้วเดี๋ยวเราจะพลาดน้อยขึ้นนะครับเดี๋ยวรอ mage มาก่อนอันนี้เอา คลิป แท็กด้วยกันนะจะได้รวยด้วยกันนะครับ Let's go กูมาอีกแล้ว ulti รอเข้า เอาเดี๋ยววะไม่ดีกว่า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  เยอะนะครับอันนี้มันก็คือมันก็จะมีจังหวะที่เปิดแล้วเข้าไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ดูว่าเคนอยู่ตรงไหน map เขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนี่ก็รอ fight อีกทีประมาณ 40-50 วินะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยกูกดแล้วผมกดแล้วเนี่ยแบบเข้าได้ทุกการกด ulti เลยก็มันจะไม่มีจังหวะแบบนั้นบ่อยนะครับ
ยังไม่พร้อม
แต่ถ้าแบบอยากเข้าทุก fight จริงรอเพื่อนเล่นกันก่อนหรือว่าเพื่อนบอกให้บวกเลยโจมตีโจมตีเรากดไว้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าให้เพื่อนก่อนก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้มันโซโล่ไงค่อนข้างที่จะยากนะ วิกวิกวิกปั่นระเบิดโอริโอ เรียบร้อยฮะน่าจะไต่ไต่ไป คือผมลองมาหมดแล้วเล่นยีหน้าแม่งก็แบบ ตามเคนเนี่ยอันนี้มันตามเคนได้เห็นไหม ตู้มระเบิดอาร์เซนอล ปืนใหญ่อาร์เซนอล ผมมีตัดเลือดผมมีตัดเลือดผมมีตัดเลือด ผมมีตัดเลือด ผมมีตัดเลือด ตายกูเถอะ ตาหูมีตัดเลือด กูไปละ <laughs> นึกว่าจะลำแบบลำสุดซะแล้วลอเลี้ยวอันนี้ผมกลัวนะจริงๆลอเลี้ยวมันถามว่าเรามีตัดเลือดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นตัวมันแพ้ลอเลี้ยวอยู่แล้วนะครับแม็ก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อันนี้เดี๋ยวเราเอา vision ปุ๊บเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเติมเลือดนะครับเติมน้ำมันกันก่อนอันนี้ต้องเป็นเด็กแว้นนะเติมน้ำมันกันก่อน ต่อไปก็นี่ฮะของนะตอนนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Broken Agony ต่อมาก็ Omni Arm เพิ่มความแรงในการโจมตีธรรมดาเป็น passive เนาะจาก passive จาก item นะครับแล้วก็ดาบแดงไปเลยแล้วก็จะแรงในเรื่องของตัวบาง Broken Agony เอาไว้เผาในระหว่างทางที่ตอนเราบินไปนะครับ นี่แบบนี้ ไม่ดีกว่า เล่นไม่ได้เมื่อกี้เล่นไม่ได้เปิดไว้เล่นไม่ได้นะครับ แพนด้ากูยังเอาอะ อารมณ์เล่นคล้ายๆกับเซเนียลเลยเพื่อนๆแยกเลนไว้ เดินใกล้ๆครับให้เขาแบบหายตัวไม่ได้กายกรรมแปะระเบิดเพื่อน very good อันนี้เห็นเขาพอดีไงก็เลยแบบเดินใกล้ๆไว้เลยหลอดของเคมก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแบทแมน patch เก่าแม่งไปแล้วกดอะไรแต่ปุ๊บหายไปเลยนะครับโคตรเซ็ง อันนี้แบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่งหายแล้วอันนี้หายอีกแล้วอันนี้หายอีกแล้ว ผมจะเล่าให้ฟังผมหยิบคีน่าหรือว่า ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นที่เคยกดแบทแมนได้คือแม่งเปลี่ยนไปเลยนะครับไม่กดไม่ได้เลยก็ไปหายตัวแล้วแม่งก็แม่งไปเลยนะครับไม่รู้เดินไปไหนแล้วก็แบบไปเติมเพื่อนไฟ4 ต่อ 5อะไรเงี้ยผมก็เหงาๆในเลนเอ้าจะไปตอนไหนวะอะไรเงี้ยก็เลย patch นี้ตอนต้องหยิบแม็กนะครับ เนี่ยไม่รู้จริง ไปเข้า carry เราผมก็เลยแบบ เคยเล่น carry แล้วเจอเคนแบบโหกูร้องไห้เลย แล้วได้ดาบแดงมาแล้ว แล้วก็เดซิเคิลตอนนี้เอา เราเป็นตัวเน้นเข้า carry แล้วแบบพีชีพไปเลยนะครับเน้นเคียวก่อนเดี๋ยวถ้ามัน late หรือว่าเกมมันนาน20นาทีขึ้นน่ะอาจจะออกเป็นก่อเกิดก็ได้ตอนนี้เอาเคียวไว้ก่อนเพราะว่าก่อเกิดมันได้แค่แบบ2ครั้งนะครับเอาเคียวไว้ก่อน เผื่อเกมมันตึงไง13นาที ผมคิดว่าเราต้องทำเลนก่อนที่จะบวก บนฮะตอนนี้ล่างก็สูงแล้วนะครับบนรีบๆทำไปพลางๆตอนนี้กลางเหลือด้านกลางนะครับ หลบพุ่มตรงนี้ รอพักนี้ก่อนพักหน้าจอพักหน้าจอ กูเหนื่อย ขึ้นไม่ได้เหรอ ตอนนี้ก็รอหาจังหวะขึ้นนะครับ เพื่อนก็พยายามทำเลนให้อยู่ เดี๋ยวผมอยู่บนนี่แหละเดี๋ยวให้เพื่อนไปทำกลางนะครับแยกกันอยู่เดี๋ยวผมจะบินไปเติมเพื่อนเอง ถ้าจังหวะมันได้นะ ดัก
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไม่แน่ก็ต้องรอดักนะครับถ้ามันขึ้นไม่ได้จริงๆ เปิดไปเลย อันนี้ล็อกเล่นๆนะอันนี้ไม่ได้พุ่งนะครับล็อกเล่นๆล็อกเล่นๆมันประมาณ47วิคราวนี้ dark เกิดผมก็มี ulti พอดีนะครับอันนี้กดเล่นๆอยากเช็คว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างหรือว่าแบบเคนอยู่ใกล้ๆอาจจะแบบลุมกระทืบได้อะไรอย่างนี้ โอเคเพื่อนเก็บด้านบนให้ วิโอ้ซิลจะมาแยก จะมาเก็บแม็กครับไม่ให้ไปเติมเพื่อนแต่ว่าจังหวะนี้ ผมมีไอเดียนะครับถ้าซิลลงมาอย่างนี้แล้ว เพื่อนเขาจะอยู่ด้านบนน้อยนะครับเพื่อนเก็บไป4มันจะเหลือไฟ ประมาณ3แล้วนะกูไปละ เพื่อนเอาเลยเราไฟเยอะกว่า เราไฟเยอะกว่าเพื่อน ตูมระเบิดปืนใหญ่อาร์เซนอลอาร์เซนอล เรียบร้อยครับแล้วจังหวะนี้ล่างทำไงปล่อยไว้เลยครับแล้วทำไงปล่อยกลางเพื่อจบบ้านนะครับผม <laughs> ผมไม่สู้ อยู่คนเดียวผมไม่สู้เพราะผมเก่งกลุ่มนะครับ โอเค อันนี้น่าจะมอบแล้วนะครับ Let's go มีตัดเลือดผมมีตัดเลือดผมตัดเลือดให้แล้ว รีบให้เลย ดีนะกูติดเคียวนี่ไม่ตายครับไม่ตาย ตีป้อมเลยจ้า โอเค ประมาณนี้มาเล่นคล้ายๆกับเซเนียลเลยนะครับเพื่อนๆตอนที่แบบจะไปเติมเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าเขาแยกมาเอาเราสามารถเล่นได้เลยเพราะว่าข้างล่างอ่ะ ป้อมมันเหลือเยอะอยู่เว้ยถึงจะแบบถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะเกือบถึงมาแหลกแต่ว่าไฟชนะอะไรเงี้ยก็บินไปเติมได้นะครับมันเป็นจังหวะที่เข้าได้เข้าเข็มพอดีก็เลยบินไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราแวะไปดูว่าเจมโคตัวจริงหรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เจอเขานานแล้วนะครับ แต่น่าจะใช่แหละชื่ออะไรเนี้ย นะ ของจริง กอเลียส ใช่จริงด้วยของแท้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะผมสวัสดีครับผม